สวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี และลูกค้าทุกท่านนะครับ มาพบกับผมและรายการจุดจ่ายตังค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาดู เหรียญรุ่นฉลองสมณศักดิ์ของหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นสองนะครับผมชื่อว่าเหรียญเสมาร้อยปีฟ้าประทานนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อท่านตั้งชื่อให้นะครับผมเป็นชื่อที่ได้มาจากหลวงพ่อนะครับผม ผมบูชามาหนึ่งลังนะครับ แล้วก็ ท้ายคลิปเนี่ยผมจะมีการ อัดคลิปนะครับเป็นการ คละเหรียญนะครับซึ่ง ลังนี้นะครับการันตีเนื้อเงินสี่เหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญที่เอามาให้ดูวันนี้นะครับ สีเหลืองเนี่ยจะเป็นเหรียญแถมนอกลังนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นรายการลุ้นปกตินะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับทำออกมาได้สวยงามมากแล้วก็จำนวนการสร้างเนี่ยประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าลังนะครับผม ถ้าเป็นลุ้นเนื้อปกตินะครับ ตัวซีลข้างนอกเนี่ย จะเป็นสีน้ำเงินออกม่วงนะครับผมแล้วก็ นี่เดี๋ยวผมจะพลิกให้ดู แล้วก็ จะปริ้นว่าบจุดชว จุดจนะครับผมซึ่งเป็น บริษัทที่เขา จัดสร้างเหรียญรุ่นนี้นะครับผม นี่ มามาแกะลุ้นกันให้ดูก่อนนะครับ นี่ตัวกล่องนะครับ จะเป็น สี ครีมนวลนะครับผมแล้วก็ ด้านหน้าเนี่ยจะปริ้นลายกระหนกนะครับแล้วก็ พิมพ์ว่า ร้อยปีฟ้าประทานนะครับซึ่งเป็นชื่อรุ่นที่หลวงพ่อตั้งให้นะครับผม แล้วก็ด้านหน้าเนี่ย จะเป็นรูปเสมานะครับเหรียญเสมาหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะ แถวถัดมานะครับก็จะเป็น ที่ระลึกการตั้งสมณศักดิ์นะครับพระราชมงคลวัชราจารย์วงเล็บพัดนะครับ วัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่ มาเปิดกันดูลุ้นกันดูดีกว่าครับว่าผมจะได้เนื้ออะไร อือหือ เนื้อนี้ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดงผิวไฟ นี่ผมนี่ดวงไม่เคยถูกกับการ ลุ้นเลยนะครับได้ส่วนใหญ่ก็จะได้เนื้อทองแดงตลอดเลย แต่ว่านี่นะครับ ทองแดงก็จะสวยมากนะครับผม มามาดูรายละเอียดเหรียญกันบ้างดีกว่าครับ ตัวเหรียญนะครับก็จะเป็นทรงเสมานะครับคล้ายๆกับเสมาวัดหนังนะครับผม แล้วก็ หลวงพ่อเนี่ยนั่งเต็มองค์นะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับก็เป็นยันนะโมพุทธายะนะครับผม ครอบจักรวาลกันทีเดียว แล้วก็ ตัวผิวนะครับผม ข้างในเนี่ยจะเป็นผิวไม่เรียบนะครับจะเป็น ลักษณะเหมือนอารมณ์เหมือนคุยพื้นนะครับผม แล้วก็ ตรงฐานหลวงพ่อนะครับก็จะเป็นลายกนกนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับผม ก็จะพิมพ์ว่า ร้อยปีฟ้าประทานนะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่นฉลองสมณศักดิ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ตรงกลางจะเป็นพัดยศ เต็มองค์นะครับผม สวยงามมาก แล้วก็จะมียันนะครับ นี่ สวยงามมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นยัน จะเป็นโค้ดพัดยศนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็น ตัว ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเลขรายการนะครับอย่างอันนี้ก็จะเป็นลอลิงยี่สิบก็คือลุ้นเนื้อ รายการที่ยี่สิบ ก็คือน่าจะเป็น ทองแดง ผิวไฟนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น run number นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาษาจีนนะครับเอาไว้กันเก๊ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีคลิปแบบละเอียดอีกทีหนึ่งนะ มา มาดูเหรียญแถมยกลังกันบ้างดีกว่าครับ เหรียญแถมยกลังนะครับก็จะหุ้มด้วย ซีลสีเหลืองมาแบบนี้นะครับผม นี่ หนึ่งลังจะมีแค่สามเหรียญนะครับ มามาแกะดูเหรียญแรกกันดีกว่าครับ อ๋อ โอ้โห แล้วก็ ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือ ฝาของกล่องนะครับก็จะเป็นใสนะครับมองเห็นข้างใน โอเค โอ้ นี่นะครับ เหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ โอ้โหสวยงามมาก นี่นะครับ นี่เดี๋ยว มันไม่ค่อยชัดนะฮะเดี๋ยวส่องให้ดู นี่สวยงามมาก สมศักดิ์ศรีรุ่นเลื่อนจริงๆเลยนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น ชื่อรุ่นนะครับรุ่นร้อยปีฟ้าประทานนะครับแล้วก็จะมีพัดยศอยู่ตรงกลางนะครับผม มี ต่อโค้ดพิเศษนะครับผม นี่โค้ดพัดยศเป็น พอพานแล้วก็มีรูปพัดยศล้อมรอบนะครับตอกพิเศษนะครับ แล้วก็ run number อันนี้ก็คือหมายเลขแปดสิบห้านะครับ นี่ มามาดูอีกสองเหรียญกันดีกว่าครับ นะ โอ้โห องค์นี้นะครับ เป็นเหรียญแบ็คโรเดียมนะครับชุบทองนะครับนี่ สวยงามมากนะครับ ใครชอบดูดุเนี่ย ถูกใจแบ็คโรเดียมแน่นอนครับ นี่ โอ้โห นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นเหมือนกันนะครับแล้วก็ เหรียญนี้นะครับมีเลขสองหกหกนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับเป็นโค้ด ที่เป็นภาษาจีนอยู่ตรงกลางนะฮะ เหรียญแบบนี้เนี่ยคนจีนน่าจะชอบนะฮะ โอ้โหสวยงามมาก มาอีกเหรียญหนึ่งดีกว่าครับ อือหือ อันนี้เหรียญอะไร ทำไมมีจีวรด้วย นี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ น่าจะเป็น โอ้เป็นเหรียญน้ำเลิกฮะ เนื้ออัลปาก้านะครับ มีจีวรอยู่ ติดมาด้วยนะครับ โอ้โห นี่นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บสะสมนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเป็น รุ่นที่วัดจัดสร้างนะครับ เงินเงินเข้าวัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวเหรียญเนี่ยแขวนไปไม่อายใครแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจผมยังพอมีให้แบ่งปันนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นี่นะครับเพิ่งได้มาวันนี้เลยครับ เนี่ยอันนี้เหรียญแกะแล้วออกนะครับ นี่เหรียญเงินนะ อ่ะโอเคโอเคอีกรอบ แป๊บนึงนะ